เอ็มดิสทริคโดยศูนย์การค้าเอ็มโพเรียม เอ็มโคเทียและเอ็มสเฟียจับมือภาครัฐบาลและเครือข่ายภาคเอกชน สืบสานประเพณีสงกรานต์ของไทยร่วมจัดงาน เอ็มดิสทริคไทยหรรษามหาสงกรานต์ 2025 ตั้งแต่วันที่ 12-14 เมษายน 2568 ที่อุทยานเบญจสิริปักหมุดแลนด์มาร์คสงกรานต์สุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกใจกลางเมืองสุขุมวิทชวนเล่นน้ำสงกรานต์และสนุกสนานกิจกรรมบันเทิงสไตล์ไทยมากมาย พร้อมชวนทุกคนเล่นน้ำชุ่มฉ่ำดับร้อนกับอุโมงค์ความยาว 50 เมตร ที่มาพร้อมกับแสงสีเสียงและดนตรีจากดีเจชั้นนำและกิจกรรมฉลองซัมเมอร์ระดับ world class มากมาย พร้อมกิจกรรมสนุกสนานตลอดเดือนเมษายน 2568 อีกด้วยเลยค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะสำหรับงานไทยหรรษามหาสงกรานต์นะคะกับ เอ็ม ดิสทริค ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของ ชาวไทยเราทุกคนที่จะเป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุดเต็มไปด้วยtradition การที่เราได้ไปไหว้ทั้งพ่อแม่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งสนุกรวมกันถือว่าเป็นช่วงเวลาของปีที่ย่าชอบมากที่สุด ก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ได้แต่งตัวแบบแนวอนงด้วยเป็นผ้าไทย มาเซิ้งนิดหน่อยบนรถแห่ ชอบมาก I love รถแห่
ไปเร็วรถ แห่
I love รถแห่ชอบนะคะ ก็จะแบบในช่วงเวลานี้อ่ะที่บ้านก็จะเปิดเป็นแบบ background แบบอาบน้ำทำอาหารก็จะเปิดเพลง
พี่แบร์เปิดใช่ไหมหรือว่า
ย่าด้วยเหมือนซึมซับมาถึงย่าเลยเมื่อก่อนย่าอยู่พัทยาค่ะ
อ๋อยัง เออ เออ
ก็คุณตาจะมีรถกระบะ
โอ้
ซึ่งพวกเราก็จะขึ้นไปนั่งทุกปี ตอนเด็กๆแบบอาจจะยังไม่ค่อย get เท่าไหร่ว่าต้องทำอะไรบ้าง บางทีคนขึ้นรถกระบะเราก็จะเอาขันเนาะไปทุบๆๆบอกว่าห้ามขึ้นของหนูห้ามขึ้นทำไมห้ามขึ้นของหนูห้ามขึ้นแต่ว่าตอนนี้รู้แล้วว่ามันสนุกตรงไหนคือต้องสาดให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบมาก แต่ว่าอย่างเดียวที่ไม่ชอบคือตอนที่เขาปัดเราเข้าตาอะไรอย่างนี้ก็ต้องระวังกันค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับไทยหรรษามหาสงกรานต์นะคะที่ เอ็ม ดิสทริค ตั้งแต่วันนี้วันที่ 8 จนถึงวันที่ 14 เดือนนี้เช่นกันค่ะ ก็อยากให้คนมาเดินเที่ยวกันเยอะๆนะคะเขาจัดบูธแต่ละอย่างน่ารักมากๆเลยเหมาะสำหรับมาทั้งครอบครัวเลยนะคะฝากด้วยค่ะ
อ่า